สวัสดีครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากการรีวิว flight มาเป็นรีวิว lounge สายการบินกันครับ โดยคนไหนเป็นสาวกของ One World Alliance วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เราจะมารีวิว 3 lounge ของ One World Airlines ที่สนามบินสุวรรณภูมิกันครับ มาดูกันว่าแต่ละ lounge เป็นอย่างไร อาหารการกินดีไหม ถ้าพร้อมแล้วตามมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักคำว่าพันธมิตรสายการบินกันก่อนดีกว่าครับคำว่าพันธมิตรสายการบินคือสายการบินเหล่านี้นะครับจะมีความร่วมมือกันในเรื่องของเส้นทางการบิน ตั๋วเครื่องบิน ซึ่งดีมากๆเลยครับ คือทำให้สายการบินเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องบินไปทุกที่ในโลก แต่ใช้สายการบินพันธมิตรในการช่วยพาลูกค้าไปยังจุดต่างๆ ได้ทั่วทุกมุมโลกครับ นอกจากนี้ประโยชน์ที่ลูกค้าอย่างพวกเราจะได้นะครับ ก็คือว่าเราจะสามารถสะสมไมล์ข้ามไปมาระหว่างสายการบินในพันธมิตรได้ครับ แถมยังรวมไปถึงว่าเวลาเราบินชั้นธุรกิจของสายการบินในกลุ่มพันธมิตรใดพันธมิตรหนึ่ง เราก็จะสามารถเข้า lounge ของสายการบินในพันธมิตรได้เกือบทุก lounge เลยด้วยครับ โดยหลักๆ ตอนนี้เลยนะครับ เราจะมี 3 พันธมิตรสายการบินหลักๆ ของโลกครับ คือ Star Alliance One World แล้วก็ SkyTeam ครับ ทีนี้มาพูดถึง One World Alliance กันบ้างนะครับ โดย One World Alliance เนี่ยจะประกอบไปด้วยสายการบินจำนวน 15 สายการบินครับ โดยสายการบินที่พวกเราอาจจะรู้จักกันดีในหมู่คนไทยนะครับ ก็เช่น Cathay Pacific นะครับ Malaysia Airlines Japan Airlines หรืออย่าง Qatar Airways ครับ ซึ่งแน่นอนอย่างที่เล่าให้ฟังในตอนแรกเลยนะครับ ข้อดีของการที่มี One World Alliance เนี่ยคือเวลาพวกเราบินสายการบินใดสายการบินหนึ่งในกลุ่ม One World เนี่ยแทนที่เราจะต้องเข้า lounge ของสายการบินนั้นเท่านั้น เราสามารถไปเข้า lounge ของสายการบินพันธมิตรได้ด้วยครับ โดย lounge ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้อนรับผู้โดยสารชั้น Business Class First Class หรือผู้โดยสารชั้น Economy Class ที่ถือบัตรทองหรือบัตร Platinum ครับของสายการบินในเครือ ซึ่งของ One World เนี่ยจะเรียกกันว่า One World Sapphire แล้วก็ One World Emerald ครับ สำหรับสนามบินสุวรรณภูมิของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสนามบินครับที่มี lounge ของสายการบิน One World ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ โดยจะมีถึง 3 lounge ด้วยกันนะครับของ 3 สายการบินครับ โดย 2 lounge แรกเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณ Concourse D แถวๆ gate D8 นะครับ นั่นก็คือ JAL Sakura Lounge ของ Japan Airlines แล้วก็ Qatar Airways Premium Lounge ของ Qatar Airways ครับ แล้วก็ lounge สุดท้ายนะครับคือ lounge Cathay Pacific Lounge ของสายการบิน Cathay Pacific Airways ครับ lounge นี้จะตั้งอยู่ที่ Concourse G ก่อนถึง gate G1 ครับ เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาดู lounge กันแล้วนะครับ โดย lounge แรกที่เราจะพาไปดูกันคือ lounge ของ Cathay Pacific Airways ที่แถวบริเวณ gate G1 ตามมาดูกันเลยครับ โดย lounge ของ Cathay Pacific นะครับสำหรับผมเนี่ยจะความรู้สึกเหมือนกับเข้าไปอยู่ในป่า คือจะมีความเป็นไม้ๆมีความมินิมอลมีความเรียบง่ายแต่ดูหรูหรานะครับ โดย lounge เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 โซนด้วยกันครับ โดยโซนแรกคือโซนตรงกลางนะครับ โซนนี้จะเป็นลักษณะแนวโต๊ะยืนนะครับ แล้วก็มีที่นั่งชมวิวเครื่องบินเล็กน้อยครับ โซนนี้ก็จะมีอาหารด้วยนะครับ มีเครื่องดื่ม มีพวกแซนด์วิชอะไรสามารถหยิบมารับประทานบนโต๊ะยืนได้นะครับ จะเหมาะกับเหมือนกับมายืนคุย business หรือมาคนเดียวนั่งเงียบๆ ก็คือมาตรงโซนนี้ได้เลยนะครับ ก็สบายแล้วก็เรียบแล้วก็คนน้อยดีครับ แต่โซนที่เป็นไฮไลท์ของผมเลยนะครับ คือโซนที่ 2 ทางด้านซ้ายมือครับ โซนนี้คือโซนที่เรียกว่า Noodle Bars ครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่เราสามารถสั่งอาหารปรุงสดใหม่มารับประทานบนโต๊ะอาหารที่เรามีเตรียมไว้ให้มากมายตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยอาหารที่เราสั่งได้ก็จะมีพวกติ่มซำนะครับ รวมไปถึงบะหมี่ต่างๆครับ โดยเฉพาะบะหมี่เกี๊ยวขึ้นชื่อของ Cathay Pacific Airways ครับ โดยเวลาสั่งอาหารก็จะได้เครื่องนี้มานะครับ แล้วเวลาอาหารพร้อมแล้ว มันก็จะปรากฏไฟสีแดงให้เราไปหยิบอาหารที่เคาน์เตอร์บาร์ได้เลยครับ ซึ่งวันนี้ผมก็แน่นอนเลยครับ ต้องเลือกเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งขึ้นชื่อของ Cathay Pacific Airways นะครับ คือหน้าตาน่าทาน รสชาติก็ดี เหมือนไปอยู่ฮ่องกงแล้วเลย มาถึงเนี่ยต้องสั่งเลยครับเมนูนี้ อีกเมนูหนึ่งที่สั่งมาทานด้วยกันนะครับ ก็คือบะหมี่ต้มยำไก่นะครับ ซึ่งโดยรวมอร่อยดีเลยครับ ผมก็ชอบนะครับ Lounge Cathay Pacific เนี่ยมีอาหารจำพวกเส้นแล้วก็ซุปค่อนข้างมาก ซึ่งแบบเป็นอาหารที่ผมชอบมากๆเลย ก็คือถูกปากสุดๆไปเลยครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็ยังจะมีซุ้มเครื่องดื่มที่มีชากาแฟ หรือว่าเครื่องดื่ม soft drink ต่างๆเนี่ยรับประทานได้ด้วย แถมยังมีพวกแอปเปิลคุกกี้มาทานคู่กับอาหารจานหลักที่เราสั่งได้ด้วยครับ มาสู่โซนที่ 3 ของ Cathay Pacific Airways Lounge นะครับ โซนนี้เนี่ยถ้าเวลาเข้า Lounge มาแล้วให้เลี้ยวขวามาเลยนะครับ โซนนี้เนี่ยจะกว้างที่สุดแล้วก็อาจจะใหญ่ที่สุดของ Lounge เลย จะมีที่นั่งมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งคนเดียว นั่งเป็นกลุ่ม หรือว่านั่งเป็นคู่นะครับ เหมาะสำหรับการมานั่งชิลนะครับ ดื่มเครื่องดื่มก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องบินนะครับ ไม่ได้เน้นกินอาหารหนักๆนะครับ โดยอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ที่เหมาะสำหรับการนั่งคนเดียวนะครับ มีโต๊ะทำงานให้ด้วย ใครไม่อยากสุงสิงกับคนอื่นเนี่ยก็นั่งเก้าอี้เหล่านี้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้พอเดินเข้ามาในสุดเนี่ยจะมีบริเวณโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็ที่นั่งที่สามารถมองเห็น Concourse G ได้ด้วยครับ ซึ่ง Cathay Pacific Airways ส่วนใหญ่เนี่ยจะเครื่องมักจะจอดที่ gate บริเวณ gate G ครับ ก็ใกล้กับเรามากๆเลยครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Lounge Cathay Pacific นะครับ ก็คือบริเวณ Cocktail Bar ซึ่งอยู่ด้านขวามือของ Lounge นะครับ Cocktail Bar นี้เนี่ยเราจะสามารถสั่งเครื่องดื่ม alcoholic หรือว่า non alcoholic ก็ได้นะครับ มีเมนูมากมายเลยครับ แล้วก็ยังมีพวกขนมปังต่างๆ pastry ต่างๆเนี่ยมาให้พวกเราสามารถหยิบรับประทานได้ครับ โดยข้อดีคือถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองอยากได้ขนมปังอุ่นร้อนเนี่ยสามารถนำขนมปังเนี่ยไปให้เคาน์เตอร์บาร์ให้เขาสามารถอุ่นร้อนให้เราได้ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็รับมาเป็นแชมเปญสักหนึ่งแก้วกับครัวซองนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเครื่องบินกันสำหรับวันนี้ครับ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศห้องน้ำใน lounge นะครับ ซึ่งข้อดีคือใน lounge เนี่ยมีห้องน้ำของตัวเองเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ lounge นี้จะไม่มีห้องอาบน้ำนะครับ ถ้าใครอยากอาบน้ำแนะนำให้ไป lounge ของ JAL หรือ Qatar Airways ครับ ว่าแล้วก็ไปดูกันดีกว่าครับ Welcome to Qatar Airways Lounge นะครับ แถว gate D8 ครับ ข้อแตกต่างสำคัญเลยของ Qatar Airways Lounge คือ Lounge นี้ให้เฉพาะผู้โดยสารชั้น First และ Business Class เท่านั้นนะครับ คนไหนถือบัตรทองแต่ว่าบิน Economy Class ของ Oneworld เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ โดยสำหรับผม Lounge Qatar คือมีความหรูหราพรีเมียมไฮโซครับ การจัดตกแต่งที่นั่ง จัดตกแต่งโต๊ะ แก้วน้ำจานชาม คือดูหรูหราพรีเมียมมาก ๆ เลยครับ แต่ว่า Lounge นี้เนี่ยอาจจะดูมืดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้หันออกทางรันเวย์ครับ แต่ความปังของที่นี่คืออาหารครับ อาหารเยอะมากๆ มีทั้งอาหารบนบุฟเฟ่บาร์นะครับ ที่มีทั้งของหวานจานหลัก เครื่องดื่มต่างๆ มากมาย รวมไปถึงอาหารที่เราสามารถสั่งได้จาก à la carte เมนูที่เราโหลด QR code มาดูได้ครับ อย่างอันนี้เลยนะครับ อันนี้คืออาหารใน QR code เมนูครับ โดยถ้ามาตอนเช้ากับตอนเย็นอาหารจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมนูเยอะมาก คือแบบเลิศมากๆ กินจนพุงแตกแน่นอนครับ และอีกอย่างที่เป็นความสุดยอดของ lounge นี้คือพนักงานครับ พนักงานบริการดีมากๆ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรม 5 ดาว คือบริการแบบ personalize สุดๆ ครับ โดยวันนี้ผมเปิดด้วยแชมเปญ1แก้วนะครับ แล้วก็อ้ออาหารตอนเย็นเนี่ยจะเยอะกว่าตอนเช้าเนาะ ดังนั้นถ้ามีโอกาสมาตอนเย็นได้ แนะนำให้มาตอนเย็นนะครับ นี่เลยครับจานไฮไลท์ของตอนเย็นครับ Surf and Turf ครับ คือเนื้อดีมากๆ กุ้งดีมากๆแบบไฮไลท์เลยครับ แล้วผมก็ไปตักต้มยำกุ้งจากบุฟเฟ่บาร์มาครับ ดีเยี่ยมไปเลยอีกอันครับ ส่วนจานนี้ก็ stuffed chicken breast นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจานที่รสชาติดีมากๆเลย แนะนำเลยนะ ใครเป็น Business Class One World ห้ามพลาด Lounge Qatar โดยเด็ดขาดครับ ในส่วนห้องน้ำของ Lounge นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับ เป็น private แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ ดังนั้นใครอยากอาบน้ำก็แวะมา Lounge นี้ได้เลยครับ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ คือ Lounge นี้ไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ จะมีเวลาเปิดปิดของมันแล้วแต่ flight ของ Qatar Airways ครับ ดังนั้นเลือกเวลาดีๆนะครับ ถ้าเลือกเวลาผิดก็อาจจะ Lounge ปิดก็อดเข้านะครับ ทีนี้ก็มาถึง Lounge สุดท้ายแล้วนะครับ กับ Sakura Lounge ของ Japan Airlines ข้างๆ gate D8 ครับ Lounge นี้จะหันหน้าออกไปทางรันเวย์นะครับทำให้ Lounge นี้มีความสว่างกว่า Lounge ของ Qatar Airways ครับ การตกแต่งจะเป็นแนวไม้โทนสีอ่อนๆนะครับทำให้ Lounge ยิ่งดูสว่างขึ้นกว่าเดิมอีกครับ แล้วก็มีความรู้สึกเป็นแบบญี่ปุ่นมากๆเลยนะครับ ในส่วนอาหารนะครับที่นี่ก็จะมีพวกเคาน์เตอร์บุฟเฟ่บาร์นะครับที่เราสามารถไปตักจำพวกอาหารต่างๆ ขนมปังของว่างญี่ปุ่นอย่างถั่วแระหรือว่ารากไม้อะไรอย่างนี้นะครับมาตักมารับประทานได้นะครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็มีมากมายเลยครับ รวมไปถึงพวกวิสกี้สาเกจากประเทศญี่ปุ่นก็มีนะครับ แล้วก็ชาเขียวชาข้าวชาต่างๆก็มีเพียบพร้อมเหมือนกับอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยครับ จุดเด่นอีกอย่างเลยนะครับ คือจะมีอาหารปรุงสดที่เราสามารถสั่งได้ที่เคาน์เตอร์บาร์โดยสั่งกับพนักงานได้เลยครับ โดยมีเมนูหลากหลายเลยนะครับ เมนูวันนี้ของผมที่เลือกคือ ข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่จากร้านนิปปอนเตครับ แล้วก็ lounge นี้จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะอาบน้ำครับ พอดีผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอห้องอาบน้ำที่กรุงเทพมา ผมเลยขอโชว์ตัวอย่างห้องอาบน้ำของ Japan Airlines Lounge ที่สนามบินโตเกียวฮาเนดะให้ทุกคนดูกันแทนนะครับ และนี่แหละครับก็คือ 3 Lounge One World แห่งสนามบินสุวรรณภูมิครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบ Lounge ไหนที่สุดกันบ้าง ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้เลยนะครับว่าชอบ Lounge ไหนกัน แต่ส่วนตัวผมนะครับผมชอบเข้า Lounge ของสายการบินที่ผมไม่ได้บินในวันนั้นครับ เพราะผมเนี่ยต้องการ Lounge ที่คนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน ดังนั้นถ้าเราไป Lounge ของสายการบินที่เราไม่ได้บินในวันนั้น บางทีถ้าเขาไม่มี flight ตอนนั้นเนี่ย Lounge ก็จะสงบเงียบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับครับ คือถ้าใครวันนั้นบิน First หรือ Business Class อยากแนะนำให้ไปเข้า Lounge ของ Qatar Airways ครับ เพราะว่า Qatar Airways Lounge เนี่ยจะเป็น Lounge เดียวใน One World ที่กรุงเทพนะครับ ที่ไม่อนุญาตให้คนที่เป็น One World Emerald หรือ One World Sapphire หรือบิน Economy Class เข้าได้ ดังนั้นมันก็จะเข้ายากกว่า Lounge อื่นๆที่กรุงเทพครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบรีวิวแบบนี้ อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพราะมันจะเป็นกำลังใจอันสำคัญทำให้ผมทำรีวิวดีๆ มาให้ทุกคนได้ดูต่อไปในอนาคตครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวถัดไป จะเป็นรีวิวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ